ง airdrop มาแล้วก็อะไรกูเอาไปโคตรเยอะ บาเทอร์จะรีบพูดไปไหนจริง
เยอะ เอาเยอะจัดอ่ะถามไปดาบเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เอาของคืนนะแป๊บนึงเอาไม้ไม้ประมูลคืนก่อน
อืม
เอ้ยเงินกูหายสามสิบล้านทำไงดีวะเฮียหมดตัวเลยสัตว์
ขอคืนดิแบบ
ขอคืนที่อะไรวะไม่ได้พี่
อ้าวอ้าวไม่ได้เหรอ
กูเหลือกูเหลือสองแสนในบัญชี
โอ้ย เหี้ย เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อน เอาผมแบ่งให้
โอ้ให้เยอะเลยเฮียโอ้โหกูรวยเลยให้ให้สักกูรวยเลยอะ
เพื่อนแสนหนึ่งนี่เฮีย
ๆโอ้ บาเทอร์เจตตี้จ๋าดูหนูนี่อันนี้จากบาเทอร์
แสนหนึ่งนี่ ชั่วโมงกว่าเลยนะมึงรู้ป่ะเนี่ยเฮีย ถ้าฟาร์มจริงๆอ่ะ มึงให้ไปเท่าไหร่ปิ้งไก่เมื่อกี้
ห้าแสน
เย็ดเอาตังค์ไปเลยไอ้ควาย
หนูหนูหนูก็เอาที่ที่เหลือๆเก็บไว้บ้างจ้ะ
เฮ้ยไอ้เฮียดามันมันมีตังค์ให้แจ็คห้าแสนแต่ว่าตอนส่งเงินแก๊งอ่ะ
ไม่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 มีเงินคืนผมด้วย
ไม่ไม่ไม่อะไรจ้าหนูจ้าหนูจ้าพี่ดับอย่า
เป็นเป็นหนี้ผมอยู่สามล้านด้วยยืมออกตระกูลแต่ว่า
พี่ดับจ๋าอย่าพี่ดับอย่าพูดอย่าพี่ดับพี่ดับอย่า
ไม่คืนผม
โอ้ เฮียมันสุดจริง ต้นใหม่หมดเลยเหรอ่ะดับใช่ปะ
ใช่ครับส่วนมากครับตรงนี้
มีใครออกบ้างอ่ะ
ไปบ้างอ่ะหลับเอา
มี มีเกอร์ มีนาย
อุ้ย
แล้วก็ใครอีกนะ
ไปหมดเลยเหรอเย็นเหรอ
ใช่ครับไปไปหมาแล้ว
ออกไหมวะเหตุผลเมียมีใครมีใคร
น้องน่าจะแบบไม่ไหวครับบอกว่าเล่นไม่ไหวแบบว่ามัน ไม่ได้พักเลยอะไรอย่างงี้ เขาแบบไปชิวๆดีกว่า
ชิวที่ไหนวะไปชิวไปที่ไหน ทั่วไปเหรอ
เกอร์น่าจะไปทิปเปิลเอครับ แต่นายไม่รู้
อ๋อ อืม
แล้วใครมาแทนอ่ะ
ก็หาคนในเมืองครับตอนนี้
มีใครออกบ้างรีบไปเลย
ผมจำไม่ได้ครับพี่ต้องถามไอ้โฮปไอ้โฮปไม่อยู่เลย
ไอ้คิงอะรู้ไอ้เหี้ยไอ้คิงมีใครเอาบ้างแล้ว
ไหนคิงอยู่ไหนวะไอ้คิงอยู่ไหนวะ
ไอ้คิงไม่ใครว่าคิง
แป๊บนึงนะครับพี่ ผมรีบแป๊บนึงครับ
เอาแบบ
เฮ้ยเฮีย
พวกเราอ่ะ
มึงไหววะไอ้คิงไอ้คิง
มีนายมีเกอร์แล้วก็มีคิรัวครับพี่
ไอ้คิงจริงจวย
เออคิดว่า
คิรัวแล้วก็คนคนของพี่เจสอีกคนหนึ่งอะไปพิบัติอะ
เออไอ้พายอ่ะ
ใช่ครับพี่
ไปหมดเลยเหรอ
อ๋ออ๋อตั้งแต่วันนั้นเลยมันมันตามเลย
ไป ขอโทษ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 
น้ำเลยออก เลยเอาคนมาแทน
ที่ โวยวายมีขออภัยด้วยครับ ไม่ตั้งใจครับ ยังไงก็คือออกออกเพราะอะไรเฮ้ยไม่ฝ่ายพี่
ไอ้พวกเพราะอะไรวะ ไม่ไหวหรอ
คนไหนพี่คนไหน
คนอ่ะ
บางคนมันต้องตามพี่แต่ไอ้เกอร์ไอ้นายเนี่ยมัน ไอ้เกอร์ไอ้นายคิรัวเนี่ยคิรัวน่าจะออกไปอยู่กับพี่เกตครับ
อ๋อพี่เกตอ่ะ
บอกว่าอยากเล่นแบบอ่าลูปเยอะๆอะไรอย่างงี้
ลูปเยอะๆนี่คือลูปคนเยอะๆเหรอ
<laughs> ลูปแบบลูปตลอดเวลาพี่
โอ
มันก็ไม่เข้าใจมันมันเหมือนกัน
้ ยังไงวะลูปตลอดเวลา
ก็เหมือนปกติที่เขาเป็นกันนะครับ
เออ
ที่พี่บอกว่ามันจำเจอะ
เออไม่หรอกแล้วแต่คนชอบแล้วแต่นะ
เข้าใจคนอยู่ เกอร์ไอเกอร์บอกแค่เหนื่อยอะแบบว่ายาวเกินอะไรอย่างงี้
ตียาวเกินเหรอ
ใช่ครับ
ตีใครวะ
ก็เล่นมายาวอยู่พี่
ไม่เป็นไรก็หาคนใหม่ เด็กใหม่มาจากไหนอะ
ในเมืองครับในเมือง ส่วนมากในเมืองในเมือง
ทุกคนนะ
อืม
มี มีดิวปะดิวแล้วก็ เติร์ก
เป็นนะเป็นนะเป็นนะ
พอได้ครับพี่แต่ต้องติวอยู่ช่วงนี้แย่ครับ
อืม ไม่เป็นไร
แย่นี่คืออะไรแย่ชุบอ่ะเนาะไม่ชุบเลยเหรอ่ะ
น่าจะทั้งเรื่องอาวุธด้วยนะครับอาวุธด้วยชุบด้วย
คิดเยอะคนเราคนเราก็ เปลี่ยนชีวิตได้ตลอดแหละคนเราอะ เดี๋ยวดูใหญ่ปิ้งไก่เลยฮะตอนแรกก็มาทุกวันแหละแต่เดี๋ยวไม่ค่อยมาละไปก่อน
อะไรหนูหนูอะไร
แต่ทำไมมาวันนี้ไม่รู้พี่ปกติไม่มานะ
ของของพี่ไก่นี่จ้ะ
เฮ้ยอ้าวดี
เมื่อวานมานะจ๊ะ
มันบอกมัน มันบอกกูว่ามันมาตอนตีสี่ตีห้าตลอดเลย
<laughs> ไม่มีไม่เคยเห็นหัวเลย
อ่ะลองดูในข้อความบาร์เทอร์ดิปิ้งไก่ส่งไว้อ่ะพี่ดับให้บาร์เทอร์เปิดดูดิ
มึงเข้ามาแค่ส่งข้อความแล้วมึงก็
ตีตีห้าครึ่งหกโมงเช้าปิ้งไก่ก็มาแล้ว
แล้วมึงก็ออก
ๆมึงมึงทำมาทำเหี้ยอะไรวะ
ถูกปะบาร์เทอร์จ๋า
ตีสี่ตีห้าไอ้เหี้ยไอ้ควาย
มาเปิดบ้านไงจ๊ะ
ไอ้เหี้ย
เรียกว่าอยู่เฝ้าจ้ะ โอ้โห บาร์เทอร์เจตี้
ไม่ไก่รถใครฝันอยู่ไหนเนาะ
มึงมาเป็นเฮียเจ๊เลยนะแต่ก่อนอะฮะ
อืมแต่ก่อนมาตีสี่แบบ
มาตีสี่มานั่งฟาร์มเหล็กอะไอ้เฮียขยะ
เฮ้ยแต่ผมอุ้มนะตอนตีสี่ผมตอนมิลลี่ผมมาอุ้มตอนตีสี่นะเว้ย
อย่าลั่น
ผมจำได้ เออด้วยไอ้เหี้ย
ไหวไหมเนี่ยเอ้ยพรุ่งนี้รับแรงกดดันได้ไหมเนี่ย ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ๋อร้อนป่ะ ใช่ป่ะดับโดนหนักนี่หนีนะไม่เอานะ
เออ
สวยจ้ะ
โดนเขาบัฟก็ร้องอีกเนาะ ไอ้มินทักหากูยังบ่อยไอ้มินไอ้มินเนี่ย
อืม
เหงาวะเหงาวะ
เหงาเหงาเหงา ปีใหม่ไหมแบบน่าชวนเที่ยวป่ะ
ผมเที่ยวไม่เป็นครับผม ผมไม่เที่ยวหรอกผมไม่มีตังค์ไปเที่ยวเพื่อนผมมีตังค์มากสุดนั่งรถเมล์เพื่อนกลับบ้านเนี่ยทุกวันเลย
ก็ ก็
ประธานสาย ปกติบาร์เทอร์เจตี้ก็นั่งนี่รองประธานอ่ะ
ถามผมอยู่แบบเมื่อวานเมื่อวานก็ถามผมผมอยู่ไอ้คุยเทียเนี่ยแจ็คไปไหนวะเดี๋ยวนี้หายไปไหนวะ
อ๋อ หายเลยเพื่อน
บอกไม่รู้ <laughs> กูบอกว่าไม่รู้น่าจะพักเปล่า
หลับไหลในจันทราเย้
<laughs> รับไหลจันทรา
คนไหนออกมามีมีใครออกมา สรุปกูยังไม่ได้ชื่อเลยเนี่ย
มีเกอร์มีนายแล้วก็มีคิรัวครับ
สามคน
ใครอีก
ใช่น่าจะแค่นี้แต่แต่ที่เหลือก็เอามาเข้ามาเพิ่ม
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอไอจุกอะไอจุกอะ
ใช่ครับพี่จุกเลย
ไอเนี่ยไอไอเจดอะไอเจดอะ
อยู่ไอ้เหี้ยคุย
อยู่เหมือนไม่อยู่อะ
กูอย่างโหดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอกไอ้เหี้ย
หายไปกี่อาทิตย์อะพี่เจษพี่ผมให้พี่สารภาพอะ
คุยกูอย่างโหด
สสองอาทิตย์มีได้อะพี่เจษอะ
มึงไปไหนวะไอ
ไม่ถึง
ไอขยะ
กูอยู่นี่แหละ
ถึง ถึงสองอาทิตย์มีได้
กูอยู่แต่กูแค่ไม่นี่เฉยแบบ ตุ้มโป่งอ่ะ กูอะกูอะ
เขาบอกนายนายซุยยับเลยเว้ยนายไม่มาเลยเว้ยนายไม่เอาเลย จริงอะ
โอ้เพื่อนผมมาเพื่อน
มาไหนเว้ยมาตอนตีสามตีสี่อะมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาไปปิ้งไก่นะ
อยู่ ผมอยู่เพื่อน ผมแอบไง
อืม อ๋อ
บาร์เทอร์เจตี้ก็เอียบนานอาแอบนานไปแต่แอบสมิธเลย
เขาบอกว่าพอ เขาบอกว่าพอมี พอโดนเอาเข้าจริงนายก็ทำหากินดีกว่ามันเจน
<laughs>
โอ้ นายไม่ออกลูกทำหากินอีกแล้วเพื่อน
โอ้
บอกแล้วเพื่อนเจ๊โอ้
เหี้ย ไอ้จุกอะอยู่เพื่อนไอ้จุกมาเมื่อวานอะ
เป็นไงวะจุกเป็นไงวะอยู่ไหนวะตามกลับไปดิ
จุกมันเป็นไงบ้างนะไอ้ตีอะเป็นไงบ้างไอ้จุกเป็นไงบ้าง
จบแล้วครับจบแล้ว เมื่อวานพี่จุกน่าเข้ามา ยุบมั้งยุบตะโกน
อืม
เอากลับมาก็ได้แค่นั้นอะเดี๋ยวเอามันเข้าสล็อตสล็อตว่างอยู่ดิ
อุ้ยเดี๋ยวใครไม่มาไอ้ดอกก็เอาออกครับแค่นั้นไม่ยาก
หาคนในเมืองอะเนาะไม่บอกแล้วหาคนในเมือง
ผม
เฮ้ยจริงว่าที่ที่เขาลือว่าไอ้เฮียปิ้งไก่ชอบย้ายบ้านจริงอะชอบแบบย้ายบ้านทุกอาทิตย์เลยจริงอะ
แต่ช่วงที่ผ่านมา
มึงทำตัวเป็นขนส่งเลยนะไอ้เฮียปิ้งไก่
ใช่เหรอ
เอามันขำนะพี่ไก่มันขำนะมันมันขำนะ
<laughs>
ใช่เหรอแต่พี่ไก่น้อง
อ่ะพี่ดับอ่ะแล้วอย่าบอกนะพี่ดับก็รู้อยู่แล้วว่า บาร์เทอร์อาจจะไม่ได้หมายถึงปิ้งไก่จริงไหม
อ่ะเห็นไหมดูดูมันคิดดิ
นั่นนั่นนั่นบาร์เทอร์เจตตี้ปิ้งไก่แค่พูดนะแต่พี่ดับขำนะ
ดูมันคิดดิอะ
เอากูไม่รู้ไอ้เหี้ย
จริงอะ จริงอะเฮียย้ายบ้านทุกอาทิตย์เลยมึงย้ายไปไหนบ่อยจังวะกูอยากรู้ชิบหายเลย ย้ายอีกแล้วเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายมึงโหมึงเศรษฐีเกินเพื่อนแบ่งบ้านให้มึงอยู่บ้างดิ นายอะ
ไอ้เหี้ยรวยเกินเพื่อน
เออมึงทำตัวเป็นนี่นะรับขนส่งทั่วไปนะมึงเนี่ยอ่ะ
เหี้ยออกแบบก็รวยแล้วยังจะย้ายอีกเหรอน้อง
โหยเป็นการขำแรงเกินน้องบางทีอะ
ไอ้เหี้ยรวยไป
ไงพี่พี่ดับบาร์เทอร์เจตตี้บาร์เทอร์อย่าลืมมาจ้างปิ้งไก่นะ
สร้างอะไร
อ้าวเผื่อแบบมีเทเสาไงแต่ออกแบบออกแบบให้ฟรีจ้ะ
เอางี้เดี๋ยวกูไปเป็นแรงงานให้มึงกันปะตอนมึงสร้างอะมึงเขียนมึงเขียนแบบเสร็จเดี๋ยวกูแบกปูนเลยโอเคปะ รับปะขอค่าแรงมันมันไม่เยอะขอวันสามร้อยพอ แล้วก็เป๊กแล้วก็เอ็มร้อย
<laughs>
เดี๋ยว
อย่างอย่างบาร์เทอร์บาร์เทอร์เจตตี้กับพี่ดับโอ้โหปิ้งไก่ต้องไปไปขอทำจ้ะปิ้งไก่ต้องไปของาน
เอางี้งี้กูรับจ้างสร้างภาพมีใครสนใจปะ
โอ้
<laughs>
ก่อนเลยจ้ะหนูไม่เอานะ
เอากูเรียนศิลปะ
ไอ้เติร์กไอ้เติร์ก
ตรงตรงนี้ไม่มี
มานะเว้ย
รับดิเติร์ก
นะจ้าสี่คนตรงนี้ไม่มีนะไม่มีใครเอานะงานนี้
กูเรียนศิลปะมานะกูรับจ้างสร้างภาพนะเว้ย
ใช่
โอ้โห
เอากูเรียนศิลปะมาจริงนะเนี่ย
เอา เออจริง
กูวาดรูปเป็นนะเว้ยมึงไม่เชื่อกูเหรอ
ใช่เหรอบาเทอร์
เออ
ดออิงอะนะ
เป็น
แล้วกูไม่ไม่เออกูดรออิ่งเป็นนะเว้ย
เยสดออิงเยส
คนอื่นแรงเงากูแรงงับอะ
เหี้ยแรงครับเฉย
เราไปหาอะไรทำกันไหมจ้านี่หรือบาเทอร์กับพี่ดับจะทำอะไรก่อนไหม
กูอยากรู้ว่าใครออกมาเนี่ยกูรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนที่ถือรายชื่อมาที่ออกไปเนี่ยมา
เดี๋ยวบาเทอร์เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งไก่กับบาเทอร์จะตีรอ
มันออกเยอะเหรอนะครับสามคนเหรอคนที่
เอ้ยเดี๋ยวมึงให้มันไอ้นี่ดิ ในวันนั้น กระผมอาจจะพูดเร็วเกินไป ในวันนี้ผมจะพูดให้ช้าลงหน่อย
จุกแน่เลย
เหี้ยจัดไอ้เหี้ยจุกอะ
จริงนะเขาพูดแบบ
โคตรหาเหี้ยโคตรหากูบอกเลย
ถ้าเราอยู่กันครบห้าคนก็ไม่มีเหงาอ่ะ
คือต้องเถียงอะคือต้องชนะอะพี่จุกกับถ้าเถียงกับเขาก็คือต้องชนะ
เอาดิมึงให้มันให้มึงให้มันแถวแถวหน้ากระดานตอนลึกเรียงห้าดิ
เออ
เป็นนะรอดอรอดอรอดอเรียนนะมีใครเรียนนะ เรียนไหม
แต่ใครใครเรียนรอดอ
มีใครรอดอวะ
จัดแถว
เอาเดี๋ยวดิเอาเอาเอาเยี่ยนั่นมาดิเอาเรียกว่าอะไร เสเสเสเรียกเอาเสเรียกเสดิ
ไอ้คิงเหรอ
ไอ้ไอ้คิงมาดิคิงน้องมึงอะตัวนี่เลย
ไอ้คิงมือตัวฮา
ในวันนั้นหามึงพูดอย่างงี้ในวันนั้นมาดิออกมาดิไอ้เหี้ยออกมาดิ
ไอ้คิงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิหัวแถวว่าควาย
ออกมาดิ
ไอ้เหี้ยเขาเรียกมึงตั้งนานไอ้สัตว์
ในวันนั้น ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป แต่ในวันนี้ผมจะพูดให้ช้าลงหน่อย
เออ
เอาดิ
เอามึงพูด
ในวันนั้นกับผมอาจจะพูดเร็วไป
มึงพูดใส่กูทำไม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 
อ๋อ อ๋อโอเค
หันหน้าดิมึงหันหน้าดิหันหน้ากลับหลังดิ
ในวันนั้น ผมอาจจะพูดเร็วเกินไปฮะ
มึงเป็น มึงมึงมึงไม่หนักแน่นเลยเว้ย อ่ามึงแบบมึงเป็นแบบผู้นำเลยผู้นำอ่ะผู้นำอ่ะไอ้เหี้ยควายเอ้ย
เออ
สมเพชมึงวะ
เอาพูดน้อง
ในวันนั้น ผมอาจจะพูดเร็วเกินไปแต่ในวันนี้ผมจะพูดให้ช้าลง
เออ ให้ช้าลงเหี้ยอะไร
อ้าว
กูบอกว่าอะไรกูพูดว่าอะไร อ่ะในวันนั้นผมอาจจะพูดเร็วเกินไป เอามึงฟังเสียงกูนะ ในวันนั้น ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป แต่ในวันนี้ ผมจะพูดได้ช้าลงหน่อย อะไร
เอาเฮ้ย
ในวันนั้น ผมอาจจะพูดเร็วเกินไปแต่ในวันนี้ ผมจะพูดให้ช้าลงหน่อย
มึงมึงมึงเอ้ยมึงไอ้ไอ้ไม่ไก่เสียงมันได้วะมึงว่าถ้าเข้าระบบนี้ไม่ผ่านปะ
ผ่านโดนเตะอกกูบอกให้
อันนี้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 ยังแต่ต้อง train ต้อง
คือไม่แน่นปะ
train
no combat นะมึงไอ้เหี้ยมึงพูดเนี่ยซีสัว พูดดีเดี๋ยวไอ้เหี้ย
train ระบบนะ
มึงให้มันไอ้นี่ถอดเสื้อดิ
ถอดเสื้อดิน้อง
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหน้ากูเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครอ่ะ
เนี่ย
คิงอะไรจ๊ะ
เนี่ยมึงไอ้เหี้ยเนี่ยเออ
ถอดก่อนด้วย
เออ เอาดิ มาเป็นพื้นให้มึงอะเอาดิ เนี่ยมึงมีพื้นกลางแดดอะสักร้อยยกไป ยกก็สามทีหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองเอาดิเอาดิ ไอ้พี่ไก่โชว์ดิ
พี่ปิ้งไก่ทำให้ดูก่อนได้ไหมครับ